อ่ะพบเจอกันอีกแล้วครับพี่น้อง ครับรูปแบบหน้างานของรถไถเกตหน้าด้านหน้านะครับ วันนี้ก็มาเฮ็ดหน้าลองให้เพื่อนพี่น้อง มางานไปสองหมองนะครับหมองหนึ่ง6,000หมองหนึ่ง5,000นะครับเพื่อน11,000นะครับวันนี้ ก็ ว่าอยู่ไกลบ้านนะครับวันนี้ลงสวยเนี่ย โกนครับสร้างเรียบห้องไงกุบเทียบอยู่ถึงนะครับ ดึงขั้นหน้าไหมนะครับเพื่อนแบ่งแดนกันไหมเห็นบ่พี่น้องมันบักลักไว้ นี่ครับใหญ่แดนคือ เอาทางออกเกี่ยวทางออกมาปั่นใส่แดนนะครับ เฮ็ดให้ขั้นหน้าขั้นแดนใหญ่อยู่เก่านะครับ โอ้พี่น้องมันหาเรียบอยู่ถึง โอ้สั่นสั่นสั่น ซุ่มมาได้ นี่ก็มีสองงานนะครับงานบ่ใหญ่นะครับงาน ไปวัดไปว่าเรื่อยๆนะครับมองนี่ก็ สีคุณที่ข้างถนนนะครับเพิ่นสิเฮ็ดร้านค้าบ่ครับเห็นว่า กะนี่5,000นะครับเฮ็ดตามงบ ตัวนี้6,000นะครับผมตัวสีลงก้อนนี่6,000ครับ มันแบ่งแดนกันไหมพี่น้องเลย เมืองไหหน้าที่นะครับ ในอนาคตจะได้เฮ็ดอีกหลายบ่พี่น้อง ให้เราบ่ถึงงานบ่ถึงไรนะครับ ดินก็บ่ต่างกันหลายนะครับแต่ว่าเพิ่นก็ ยังบ่ทันมีทุนนะครับเฮ็ดปีละเล็กละน้อยนะครับผม ปีละเกือบหมื่นปีละหมื่นไปนี่นะครับ ตามงบประมาณนะครับนี่ ครับเพิ่นปักหลักไว้นี่เพิ่นสิดึงเอาทางออกนะครับมันเปลืองพื้นที่หน้าโพด คือดึงนี่ครับดึงขั้นหนทางนี่ครับมาป่านใส่ขั้นแดนนะครับแล้วก็ดึงหน้าสองไฮเป็นไฮหนึ่งนะครับ จากสร้างเรียบลงมาหาผมอยู่นี่นะครับเมา6,000หน้าก็ให้เราบ่พองานดอกพี่น้อง เนี่ยหอดห้วยนั้นเนื้อที่ทั้งหมด3 ไร่ หน้าเพิ่นในหอดห้วยนี่เนื้อที่ทั้งหมด3 ไร่นะครับมันแคบ อนาคตต่อไปก็บ่แน่นะครับพวกนี้ เมืองที่ละครับบ่ได้เข้าเลยครับเนี่ยนี่ นี่ก็เฮ็ดงานอยู่บ้านเจ้าของครับ ใกล้บ้าน เอาเดี๋ยว สิ ไปปาดทางให้สร้างเรียบก่อนพี่น้องปาดแดนไว้เพื่อนก่อน จังเฮ็ดไง ห้อยขั้นหน้าเก่าก็มีอยู่ครับแต่มันบ่ใหญ่ คือเพิ่นอยากแบ่งเขตแบ่งแดนให้กันมันแล้ว จังบ่ได้ลุกล้ำกันนะครับ <laughs> แค่น่าปราบเซียนครับพี่น้องเอ้ย สิบ้านกันแน่ก็บ่มีทารถบ้านคิดฮอด L40 อยู่เฮือนเด้ โอ้ นี่นะครับแต่ก่อนทางมันเปใหญ่โพดนะครับเพิ่นว่ามันเสียหายเสียหน้าก็เลย ทากลางทางนะครับเกี่ยวเอาดินไปป่านขั้นแดนนะครับ หน้าเพิ่นก็ลองน้อยๆลงมานะครับผม เพราะว่าในอนาคตเพิ่นว่าตัวนี้พ่อเฒ่าเพิ่นสิแบ่งให้ในอนาคตจะสิมาดึงใส่กันเป็นไฮใหญ่นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นใบของเพิ่นแล้ว ตอนนี้เพิ่นสิเฮ็ดแต่พันธุ์ของเพิ่นซะก่อนนะครับตัวนี้ถ้าเป็นซื้อเพิ่นยามใดเพิ่นก็สิดึงใส่กันนะครับ โอ้ยอุกอังเอาพี่น้อง <laughs> ขนาดสองเผานี่กันเผาเดียวหัวหน้าเรียบมันแห้งจังครับผมมีหอดมองเกี่ยวดินครับ โอ้ย จะได้ถอยขึ้นขั้นแท้ครับนี่ ถอยขึ้นขั้นแท้หน้ามาเลยครับ ถอยแล้วก็ป่านครับสองรถนึงพอดีครับผม ปราบเสี้ยนอีกแล้วงานนี้ เอา40มาป่านนี่พอดีครับ หัวหน้าหารเพิ่นบ่อยู่ครับบัดนี้คันเพิ่นอยู่เสียเพิ่นเอา40มาป่านครับ ใจดีสู่เสือพี่น้องเอ้ย เบิดปัญญา ซ้ำสิได้แต่ละ บาทแต่ละบาทนะครับโอ้ยยอมเมืองที่พี่น้องห้อยเกี่ยวดิน โอ้เท่าเดียวแห้งคัก จังไหนเป็นอะไรครับ เดี๋ยวรอชมก่อน ไปไล่ดินน้ำกันให้ลางนะครับให้เงา จะน้อยก็เรียกเราพี่น้องม่วนถึง เอาเก็บงานพร้อมจัดส่งครับพี่น้อง หน้างาน 6,000 บาทนะครับ ก็ ลงเกือบเที่ยงนะครับตอนนี้ก็บ่าย 2บ่าย 3นะครับก็สิไปคูณทีต่อหาพันนะครับ วันนี้ก็อาจจะบ่แล้วนะครับผมมืออื่นเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่า พักเที่ยงโดนหลายครับ ลมเย็นดีครับนอนเว้นจักหน่อยวันนี้ นี่ครับให้ล่าง เฮ็ดยากหลายพี่น้องมันเขียบครับมันมีหมองเดียวหมองกลับรถเลยครับ ดินก็บ่ได้ขาหลายนะครับผมหน้าก็ให้ละ งานสองงานนะครับบ่ถึงไร ก็เม็ดเซ็ตเบิดนี่ก็สูสี2ไรนี่นะครับ2ไรหน่อยๆครับม่วนเห็ด นะครับกันเทกับประมาณนี้แหละครับ มันจ่อหลายครับผม ขอบคุณอีกหนึ่งงานเมาส์นะครับ แต่งให้ย่างดีครับบักจก ไต่ยากหลายพี่น้องมันเขียบเพิ่นอยากเอาล้มรถซุกนะครับบ่ได้เอาล้มรถไถนะครับบ่ได้ล้มรถแตกเพราะว่าทางเพิ่นมี2เส้นครับเส้นหนึงอยู่หน้ารถไถผมพุ่น ตัวนี้กะ ขาเมืองหน้าเมานะครับมันให้ยาวครับ บ่รับประกันนะครับว่าหาบแต่ว่าเขาเฮ็ดให้ดีที่สุดครับห้อยหล่อเป็นย่ำๆอยู่ครับ หาหมองถอยหมองกลับยากหลายพี่น้อง สร้างเรียบเก็บงานให้ถึงให้สุดท้ายครับ ที่มองสีขุ่นก็อยู่ข้างกันนี่นะครับข้างเสาไฟฟ้านี่พี่น้อง มองเฮ็ดก็อาจารย์ต่อมพี่กายครับเหมา20,000ปีนี้ก็เพิ่นวางงบ5,000ครับเฮ็ดตามงบครับ นี่ครับแต่ก่อนทางสีนี้สิปีใหญ่พี่น้องนี่ ปีใหญ่บาทที่นี่มันบ่ได้เข้าเรื่องนานให้หน่อยให้หลองนะครับก็เฮ็ด2ให้เป็นให้หนึ่งครับ เฮ็ด2ให้เป็นให้หนึ่ง โอ้ผลงานสร้างเรียบเพิ่น เข้าเดียวเลยพี่น้อง ครับเหลือเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับ เก็บงานเล็กๆน้อยๆก็ รวบเอาเลยครับผม เพราะว่าหน้านั้นบ่โตนกันนะครับหน้ากับซูซีนี่ครับ ขาดินเลี่ยนบาทเลี่ยนบาทนะครับ ตัวนี้ก็ตัดหิมทางออกนะครับ ให้ถึงเป็นสายซักพี่น้อง เข้าเดียวเหรียญสายซักให้ถึงครับ ส่วนให้ก็เป็นเริ่มเปียกลงมาเนี่ยลุมลงไปเนี่ยก็เริ่มเป็นดิน อันนี้นะครับดิน ท่ามนะครับผมออกดำๆเนี่ยจังหน่อย เอางามนะครับยามมัน หน้าดำพี่น้องบ่ได้ใส่รถเกี่ยวนะครับนี่ เพราะว่ามันเฮ็ดยากไรครับ เป็นหน้าดำ เป็นขันบันไดพร้อมครับหน้าแถวนี้ แถวบ้านผมมีแต่พี่น้องเลย แถวนี้กะพื้นที่หาอยากหากินครับไถปัน ดัน ครับไปแห้งว่าอะไรครับ คอยเกี่ยวไปที่เล็กน้อยเข้าเดียว นะครับเกี่ยวไปถมหมองมันตามหมองงานดินขึ้นขั้นแท้นะครับก็เก็บงานเอาเลยครับผม ไม่มีก็ถือดินทรายดูไรก็เริ่มใสขึ้นมาเนี่ยนะครับหลายเติบ ขาจังเบิดมาแล้วครับบางภาคเที่ยงนี่ <laughs> นานให้หน่อยไรนะพี่น้องเฮ็ดยาก เอาโก้ เดี๋ยวไปคุ้นที่ถาเด้อ เก็บมันแนวรถ ลงมานี่นะ ได้บอกคนดัดคันแท้จังหน่อยนะครับคันแดนบ่ซื้อบันไดหมองเพิ่นป่านไว้ ป่านก็บ่ได้มักบ่ได้หรอกพี่น้องเฟื่องก็จูดบ่ได้ครับเข้ากำกับมาปีนี้บ่อยากให้จูดให้เผานะครับเดี๋ยวสิบ่ได้ได้ละพันนะครับ จูดบ่ได้แน่แล้วก็หน้าลองแน่ครับบ่มีหมองอวยรถครับ ว่าสิบอกเขาหน้าหารเพิ่นเอา40มาป่านซอยอยู่ครับมันจังเหลียวไว้ เพื่อนเพิ่นบ่ว่าง เพิ่นไป ตัดใหม่นะครับมื้อนี้ ยินว่านัดเขาเจ้าไปแล้วว่าซั่นครับ เพิ่นมักเทิงเลื่อยเทิงรถไถครับเพิ่น เอาไว้พอๆอีพี่นะพี่น้องสวัสดีครับผม